หนูเจ็บครับ หนูเจ็บมากเลยเนาะ ครับ เดี๋ยวก็หายนะปอนอ หนูไปฉีดวัคซีนมาเจ็บมากเลยเนาะ ครับ เดี๋ยวก็หายนะครับ เดี๋ยวหนูก็หายแล้วเนาะ อีกวันสองวันก็หายแล้วนะ เนอะ โอ้ย หาว หนูไม่สบายตัว นี่ครับ นี่พ่อ นี่พ่อ หนูไม่สบายตัว หนูเจ็บมากเลยครับ นี่ ครับ เจ็บมากเลยครับผม เดี๋ยวก็หายแล้วนะครับนะ มอง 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 มองสูง โอ้ย หาว เนาะ อยากเล่นก็อยากเล่น หาวก็หาว อาจารย์ครับ เอ๊ะ ง่วงนอนนี่ดุ ง่วงนอนนะครับ ง่วงนอนนะครับ ครับ ง่วงนอนนะบ่ ง่วงนอนแล้วครับผม เอ้ย ง่วงนอนแล้ว นี่ครับ ครับผม อีพ่อง่วงนอนนะครับ นี่ นี่บ่ เนาะ ครับผม หนู 2 เดือน 9 วันแล้วครับผม ไปได้วัคซีนมาเจ็บ เจ็บ เจ็บ <laughs> เจ็บมากเลยครับนะ